ทำสูตรสวยจัง
ดูทำหน้าดิก็เมื่อวานก็บอกว่ามาบอกว่าให้ทีมใส่
ฝาก ฝากลูกชายเฮียหน่อยด้วยเฮียหน่อยด้วยนะครับ
ลูกชายบอสด้วยไหม
น้องทีมบอกว่าเป็นลูกด้วย
เอาเราไป
ฉันเป็นคนคิดไม่ดี
คือเลวมากอ่ะ
ฝากน้องทีมด้วยนะครับเป็นน้องความสามารถหลายค่ะว่าจะเป็นหนีพินเป่าแค้นเป่าคุยเป่า
เออ
บอกเลยว่าความสามารถครบมากจริงๆเอาเหรอบหุ่นเราบริบริวงการโปงล่างมาเสีย
เป่าฟรีไม่ได้เป่าคุย
เดี๋ยวขอขอสัมภาษณ์หน่อย
ยอม สัมภาษณ์สัมภาษณ์สามสามคนเลย
ฤดู ฤดูกาลหน้าอีสานนครศิลป์เป็นยังไงบ้างอ่าเอาเฮียก็
เออ
เขาถามไปแล้วนะอยู่ใครอ้อคำถามนี้เลย
นี่
อ๋อเหรอ
เออ ที่ใครอ้อ
ฉันก็บอกไว้ว่าเลิศใช่ไหมสิแหละโดยเฉพาะเฮียหน่อยทำฉากนี่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนฉากหมอลำอย่างสินี่ spoil ไปแล้วนะ spoil ด้วยนะเรื่องจริง
แล้วแล้วเพื่อเกิดทำมาบ้งนี่คือคนตายคือเฮียหน่อยคนเดียว
แล้วก็ไม่ใช่เลยนะคือ
เออ
ลากเราไปเลยนะบอสโนตคะอ่า มีเวลาไหมขอสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์เรื่องอะไรครับ
สัมภาษณ์ เออ
เรื่องวงหมอลำค่ะ ไปงานคลายอ้อนะแต่สัมภาษณ์แต่สัมภาษณ์เรื่องส่วนตัวกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และอีสานนครศรีผมคลายอ้อประมาณหนึ่งนาทีสัมภาษณ์เรียกว่าฝากกำลังใจให้พี่โจด้วยนะคะ
เออ แต่สัมภาษณ์เรื่องหมอลำ เออ เออ
แล้วไงงานใหญ่ไง เขาใหญ่อะ
บอกไปแล้ว
Big Mountain ใช่ไหมครับ
งานบิ๊กเม l เทนนี่โตเกียวมิวสิกได้ขึ้นมาด้วยไหมคะเนี่ย
อ่า
ไม่ได้ไป
อ๋อ แล้วบอสบิ๊กได้ขึ้นไหมคะ
บอบบิ๊กไม่ได้ขึ้นครับ
เฮ้ย
ไม่ได้ขึ้นนะ
ทำไมไม่เอาก็ขึ้นได้นี่
ก็อยากไปขึ้นแต่ชนบิ๊กชนงาน
เออ อ๋อบิ๊กติดงานครับ
ค่ะ แล้วในอนาคตเนี่ยโตเกียวบวกกับ
อีสานนครศรีเหรอครับ
อีสานนครศรีมีวงบิ๊กไหมคะ
มีบ่อยมาก
เราบวกกันตลอดอยู่เวลาอยู่แล้วฮะไม่ว่าจะบวกเรื่องงานบวกเรื่อง
ไม่ ไม่จะไม่จะเอ่อวันเปิดวัน
เป็นไปได้ไหมว่า
ใช่วัน
อ่า
ปิด
ปิด
อย่างอย่างกรณีแม่หันเนี่ย แกรับงานแบบตึมมาก
ครับ อ่า
ตึมมาก
นี่เขาเรียกคิวทองฮะ เป็นคนเขาเรียกว่าสลับคิวจับไปสับไปสับมาจนได้ทุกวัน
ถ้าชนถ้าชนแล้วโยนมาให้โตเกียวมิวสิกเนี่ยนะ
มีอะไรอีก
ฤดูกาลอะไรฮะ
คือบ่ว้าวพูดสิ
เบาๆอีกอย่างเอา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 เรื่อง
จบแล้วแหม่
เอาเดี๋ยว
ไหนเรื่องใสล่ะเรื่องใสล่ะ
อ่าอ่าฤดูกาลหน้าไงพูดอีกสิเออ
ฤดูกาลหน้าโอ้โหฤดูกาลหน้าก็ร้อน
spoil หน่อย spoil หน่อย
spoil เหรอ ชุดนี้ไม่ต้องกลัวฮะพี่ป๊อปนี่จัดหนักจัดเต็มมากขนนี่ย้อมทุกสี
ตายแล้วจ้ะ
ใดๆคือขนใหม่แน่นอนเพราะว่าเราย้อมสีสดมากถูกไหมนี่เมื่อกี้เพิ่งโชว์ให้ดู ไม่น่าเชื่อว่าขนเก่าไปทำขนใหม่แบบอลังใช่
อันนี้คนเก่าเหรอ วิดีมากเลยพี่ป๊อปดีนะปูด้วย
อลังมาก ใช่
อื
เยี่ยมสุด
ม
สีเหลืองไปเป็น
นะ สีเหลืองเป็นสีเขียวอ่าก็คือจากสีอ่อนจะเป็นสีเข้มขึ้นอีกหนึ่งเฉดปีหน้าก็ไปเป็นสีแดงนะแล้ว
ไปเป็นสีเขียว ใช่
ทำไมไม่ให้ปากน้องเขาหน่อยสิ
ก็ซื้อสีขาวขึ้น นี่ไงฤดูกาลหน้าเขาจะไปลง
ตัวแทนเฮียหน่อยนะนี่
ฤดูกาลหน้าเขาจะไปเป็นลูกมือพี่ป๊อปนะฮะฝากด้วยบอส
ใช่
จริงเหรอ
น้อยใช่ครับพี่ป๊อปฝากฝากดูแล
โอ้ยมาเลย
ฉันก็จะ
มาเลย
ด้วย
ไปกับวงจ้ะ
เออเขาเขาเขาจะไปคู่กัน แต่ผมไม่ไปนะ
ฉันจะไปกับวงจ้ะ
เออ แต่ไม่มีผมนะฮะ
ใครไม่ไปก็ช่างฉันจะไป
เออจะจะ
มีตัวช่วยแล้ว
พี่ป๊อปพูดอย่างนี้แต่ปีแรกเนอะ ผมว่าจำได้เลยเฮียผมไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวผมไปเอง ปีแรก
ไม่ได้
ปีสองอย่าไปเลย
ไม่ได
แม่เป้าแม่เป้าไปไหน
้
ถ้าไปนี่เป็นไงฮะ แม่เป้าก็ต้องขึ้นล้ำนะฮะ
แม่เป้าพูดแล้วแม่เป้าพูดแล้วว่า
ผู้นำทีมงานของเราปีนี้มีสองคนนะ
มีมีใครบ้าง
เป้ารัศมีกับเจมส์ยอด
อ่าแม่เป้าบอกว่าปีนี้จะใส่มงกุฎบังคับซื้อเลย
มี มา โอเค ก็ปีนี้นี่แม่
นี่ไงนี่ไง
นี่ไง
เป้าโอ้แม่เป้าแม่เป้า
ผู้นำทีมงานนะนี่
เขาบอก อ่า
ก็แม่เป้าจะอยู่ที่ไหนก็ช่าง เราก็จะต้องเอ่อคอนเซ็ปต์เดิมของเรานะฮะ
สิ้นตู้เวิร์ก
ยังไง
อ่ะแม่ว่าแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวเลย นี่ ปีนี้เรามีผู้นำทีมงานสองคนก็คือแม่เป้าแล้วก็อ่าเจมส์ไผ่แล้วก็เดี๋ยวฝากบอสน้อยไปด้วยคนหนึ่ง
แม่เป้ารัศมีกับเจมส์ยอดผา บอสน้อย
ครับบอสน้อย
ครับบอสน้อย อืมหัวหน้าน้อย
ฉันจะไปกับวง ฉันจะไปกับวง
เป็นพยานเด้อ
เห็นไหมแม่ผมแล้วที่ผมพูดอย่างเงี้ยพูดผมตั้งแต่ปีหนึ่งอะจนปีเนี้ย
ฉันจะไปกับวง ฉันจะทิ้งโรงพยาบาลฉันฉันธุรกิจฉันจะไปกับวงหมอลำ
เออ
ลงเงินบ่
ตบ ดีใจมาก
ลงเงิน
ฉันจะไปกับวง
เดี๋ยวนะ
ลงเงิน
ด้วยเหตุผลแม่
กลัวแม่กลัวพี่ป๊อปเหงา
แม่ด้วยเหตุผลนะโรงพยาบาลเนี่ยได้ได้เงินเยอะมาก
อุ้ย
แต่หมอลำเนี่ยสักบาทก็ไม่ได้ แต่จะจริงทุกอย่างก็ไปกับผมหมอลำ
ไม่เป็นไรอยากเรียนรู้วิถีชีวิตหมอลำจริง ๆ เป็นยังไง
อ่า
จ้า ให้ได้จักสองหมื่นนะเถอะ
เอาผมให้สามอ่ะแม่
เอาสามครับ
อืมสามจะสั้นละ
เฮียสามแม่เป้าแค่สอง
มือเดียวผมก็ต้องหายหรอกนะ
ให้สามมื้อ
แม่เป้าให้สองวันอ่ะ
กลัวไปแล้วจะไปป่วนแม่จนแม่ขึ้นลำไม่ได้เอาสิ
ไม่มีตั้งใจทำงานมากตั้งใจดูแลบุคลากรหน้าใหม่อยู่แล้ว
เออ เออ
จะวุ่นจะวุ่นจะวุ่นวายเขาดู
ต้องดูแลน้องเขาคนน้องเขาใจออก
แต่ไม่เป็นไรหรอกครับ เพราะว่าเดี๋ยวมีลูกชายประกบ
ใช่ไหม
มีลูกชายเขานั่นแหละ
เขาจะซื้อรถตู้ใหม่
ดูมองมองมองแม่แม่
เออ
เขาจะซื้อรถตู้ใหม่
ซื้ออีกแล้ว
ซื้ออีกแล้ว
เป็นรถนอน
มันซื้อมันซื้อสิบรอบมาเนี่ย
หลายขั้นเลยว่ะพี่ซื้อทีมไม่บรรพักกับขั้นหนึ่งอันนั้นว่ามีผู้ใดจากบ่ายเลยบ่
กลัว กลัวน้องเขาแบบไปลำบากกับตากตามไม่ได้นะหมอลำ
ลำบาก
บัดซุ่มอยุหันลำบากคนนี้ก็ว่าทำ
อืมไม่เขาไป
ก็คืออย่างนี้
ป่านนั้นก็ จะออกรถบัสรถหยัง
แม่วิธีการซื้อรถเขาอย่างนี้ คันที่หนึ่งอ่ะจอดแล้วคันที่สองเทิร์นหลังคาแล้วขับคันที่หนึ่งไป
จ้ะ
ไปด้วยกันเป็นสองชั้น
แล้วก็ แล้วก็อ้างแต่จะไปบงแล้วก็ออกรถออกรถทีนี้กองอยู่บ้านแหละ ไม่มีที่จอดแล้วก็ไปจอดบ้านพักแล้วเฮีย
แล้วก็แล้วก็แล้วก็ไปตีกับไปตีกับพี่หมอ
มีดีกับพี่หมอ
ให้พี่หมอแบบหงุดหงิด
เฮ้ยอืมเริ่ม
ไม่มี เขาโสด
ยิ้มมุมตำแล้ว
ฉันโสด ฉันโสด ก็มีแหละ
ยังไงครับ นี่
ยังไม่เรียกยุติ
ยังสิ
โอ้ขายได้คลิปแน่
เอามาเอามามาเขาเอาไปเอาให้เขาสร้างรายได้หน่อย
เออเอาคู่คู่สั้นๆอ่ะ วันนี้
นี่อย่าง
ครับ
มันไม่มีใครได้เบิ่งดอกกันว่าเรื่องหมอหลอมแล้วเรื่องดาคนอะไรอยู่
ไม่ ต้องเอาคนนี้มาด้วย เขาถึงจะเขาถึงจะ soft ลง
เออ
ถ้าพ่ออยู่อะเขาจะกัดพ่อหรอกถ้าหนูอยู่อะเขาจะ soft อ่ะ
มาเป็นไม้เหรอ
เออ
อ่ะอย่าง
อ่ะเรื่องทำไมไม่มีงานยกอ่ะ เอาเลย
มันบอกดูแล้ว
ไม่ไม่อ่ะในคลิปคลิปคลิปนี้ไง
รอดูแล้ว ก็ก็นั่นแหละมันก็ต้องไปตามระบบของมันแหละ
ตามยุคตามสมัยทำงานก็ได้เงินปากท้องเป็นสิ่งสำคัญ
อืมตามยุคสมัยมันเปลี่ยนแล้วก็ปรับ อืมใช่ ถูก
จุดมุ่งหมายของเราคืออะไรอ่ะอยากให้แดนเซอร์อยู่ดีกินดีมีงานทำ
ถูกทีมงานทุกคนมีงานทำ
ฉะนั้นเราจะไปเปรียบเขาก็ไม่ได้ ทุกคนทำงานเหนื่อยก็ต้องได้รับผลตอบแทนที่มันคุ้มค่า ถามยังอีกที่มาหาถามมาสอบมาแสอยู่นี่เด้อ
เอาเขาเยอะมันต้องมีประเด็นเนาะและและอีกกรณีหนึ่งคือ
นี่แหละได้เนี่ยคนมันยังมา
ทำทำทำไมทำตัดสินใจทำหอพักห้องแอร์แบบ
ก็บอกว่าอยู่ดีอยากให้ทุกคนนอนหลับไง
ตอนนี้เด็กย้ายเขาแล้ว
เออซ้อมมันเหนื่อยตอนคืนเขาซ้อมหนักแล้วมันเหนื่อยมันร้อนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเออติดแอร์ให้เขาอย่างน้อย
ซ้อมมันเหนื่อย
เวลาคนมันนอน มันทำงานมาเหนื่อยๆมันกินอิ่มมันนอนหลับ
นอนอิ่ม
มันก็มีความสุขเด้
ถูก
เออ มันก็มีแรงกายแรงใจในการสู่งานได้แม่
มันก็ไปตาม step พี่ป๊อปคือเราคุยแต่แรกเนาะว่าแรกๆเรามีเท่าไหร่เราทำเท่านั้นก่อน
อืม
เพราะว่ามันเป็นไปตาม step จริงๆแล้วนี้พอฤดูกาลสองสามเรามีทุนแล้ว เราก็มาทำให้น้องๆไงเป็นเรื่องปกติครับอ่า
ทุนทุนไม่พออีกนะ
เออ ก็ต้องจกอีก เพราะว่าบอสเราชอบจก
ไงต่อ
คุยเรื่องคิวโชว์เราก็ไปกันต่อ
เราก็ไปกันต่อถามสิ
ถึงไหนแล้วเมื่อกี้
เป็นนักข่าวสาวต้องถามนะ
จริงหรือเปล่าที่แม่ใหญ่หันเนี่ยชอบกินเด็กในวง
อุ้ย
อุ้ย
เออ อันเนี้ยพวกเธอสองคนต้องตอบ
เอาดีๆ โดยเฉพาะมึงอีนนท์
ว้ายไม่ใช่ค่ะ
มึงได้ไปกี่หมื่นกี่แสน
ไม่เคยค่ะ
มึงหลอกกระเทยแก่นะมึง
ไม่จริงค่ะยายหัน
ไม่จริงค่ะมีแต่ยาหันหลอกค่ะ
เออ
มีแต่ยาหันหลอกค่ะตอนเนี้ยจริง
จริงป่ะ เออ นี่เดี๋ยวมีคนตรวจสอบแล้ว
เออฝากพี่ฝากด้วยนะ พี่ฝากด้วยนะทีมเพราะว่าพี่ไม่อยากให้แบบผมพานกินไก่วัดเลย แต่ผู้บริหารไม่เป็นไรผู้บริหารระดับสูงไม่เป็นไร
ว่า
ทำไมเราต้องมีช่องว่างให้ตัวเองอย่างนี้อะ
โอเคไปกินข้าว
ไปกินข้าวกัน
เป็นฟังคอยเสียงน้อยเยี่ยมยังยอก่อนออกก่อนเองอีสานนครศิลป์มองเห็นแวงเป็นแนวทางพออ่านหูดูบันแล้วกันก่อนขอขอบคุณพวกพี่น้องสี่ปองหัวมองเห็น เป็นหลักจริงแต่พอเพียงได้เลียมนั้นคือคำยอแสนเทียนทวงที่เป็นตาย เป็นพลังทั้งใจ ยังยอไว้ให้ล้นลือคอยอยู่ที่หลังเยือนแสนวันคืนบ่ล้นหลวง ยังยังห่วงได้สวงเศร้า เพิ่นว่าสิเป่าบ่คือทอดอกตาเห็นแต่ลายเส้นที่เป็นของมาทอนางได้แวะเยี่ยม อากาศเทียมธุลีตายใส่ผ้ามายังนอมเยียวคนทางไเขาเคยเที่ยวเกี่ยวสัมพันธ์บ่เปลี่ยนปียังเห็นน้อมความใส่แฟนพี่น้องเอ้ย โอ้ยมันมันแท้กำลังไปเข็นมาส่งลุกลุกใครออกผู้หญิงใครออก
ตัวอย่างครับตัวอย่าง
หนังใครออกผู้หญิง
พอลี่หลบ
เจ้าของเพลงดาราคืนเดียว เพลงนี้อยู่ดีดังขึ้นมาในภาคอีสาน
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วเป็นหมอลำมากี่ปีแล้วคะ
สามสิบปีแล้วค่ะ ตั้งแต่อายุสิบห้า
ตั้งแต่สิบห้าเลย
จบมสามก็เป็นหมอลำ
อ๋อตั้งแต่มสามก็เป็นอาชีพเลยที่เป็นทำเป็นหมอลำ
เป็นอาชีพเลยเพราะว่าขอนแก่นคืออาชีพหมอลำเป็นเป็นอาชีพที่เป็นอาชีพหลัก
อืม
เหมือนเราถ้าเรามีพรสวรรค์ด้านเสียงแล้ว เราก็เลยมีโอกาส ได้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 มีโอกาสต่อยอด
อันนี้แม่เป้าคือรับพยามาจากที่บ้านเป็นอยู่แล้ว หรือว่าเราเราเรียนรู้ด้วยตัวเองครับแม่เป้าค่ะ
เรียน
เบรกสุดท้าย เอาเหรอ
มามาสเตอร์พีซค่ะแต่กินแมสเตอร์พี
มาน็อตมาเร็ว
ของละของ
ไหนทีมทีมถ่ายทำของอะไรมา
ทีมมาสเตอร์พีซค่ะ
ถ่ายรูปกล้องไม่มีแล้วเหรอลูกเอาไม่มีใครถ่ายแล้วเหรอ
ต้องด้วยกัน
มาถ่ายคลิปลูกไหนไม่ใช่ทีมถ่ายคลิป
กำลังเรียกแม่
ไม่จะมีวันเดี๋ยวไม่ทันนะ
อุ้ยหนีตีแม่ง
วันนี้เจอกันเธอ
อย่าใส่ไฟ
เออเดี๋ยวฉันให้โชว์ติดต่อไปเธอเรามีอะไรจะไปถ่าย
<laughs>